สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่มีสมาธิจิตตั้งมั่น จากการสั่งสมการปฏิบัติสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ จึงเป็นอุปนิสัยตามส่ง มาถึงชาติภพปัจจุบันนะครับ จะเห็นว่าเวลาท่านทำการงานใดๆท่านจะมีความตั้งใจและมีความเพียรพยายาม นอกจากนั้นจิตของท่านยังมีความเมตตากรุณา สภาวะจิตแบบนี้เองเป็นจิตที่รวมได้ง่ายเหมาะแก่การนำไปใช้ในการศึกษาเล่าเรียนในศาสตร์แขนงต่างๆรวมถึงการทำกิจการงานต่างๆให้ลุล่วงไป นอกจากนั้น ถ้าหากท่านเป็นคนมีศีลมีสัตย์รักษาสัจจะด้วยแล้วจะส่งผลให้การงานของท่านยิ่งเจริญรุ่งเรือง นั่นเพราะว่าการมีศีล จะเป็นการทำให้ท่านไม่ไปเบียดเบียนใคร การไม่เบียดเบียนใครจิตใจท่านจะหมดกังวลว่าท่านจะถูกกรรมเก่ามา ลังควานหรือแม้แต่กรรมปัจจุบันนะครับในชีวิตของคนเรานั้นย่อมมีกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำกันทุกคน ซึ่งไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการเป็นครูอาจารย์ เป็นพ่อค้านักธุรกิจ เป็นวิศวกรหรือเป็นอาชีพใดๆก็ตามผมก็มีข้อแนะนำ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีดังนี้นะครับ ในตอนเช้าคนทั่วไปบางทีตื่นขึ้นมาก็กระวีกระวาด กระหืดกระหอบแม้จะกินก็รีบๆดังนั้นผมจึงคิดว่าเราควรจัดเวลาเผื่อตามสมควรในตอนเช้าว่าจะต้องใช้เวลาอาบน้ำแต่งตัวเท่าไหร่ รับประทานอาหารโดยไม่ต้องรีบร้อนแล้วตื่นให้เนิ่นๆไว้เพราะการทำอะไรอย่างรีบร้อนเท่ากับเป็นการเร่งหัวใจเร่งการสูบฉีดทำให้ร่างกายผิดปกติเสียแต่ตอนเช้าซึ่งไม่เป็นผลดีกับท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใดก็ตาม ดังนั้นจงหัดทำช้าๆและท่านควรหัด ทำตัวให้เป็นคนตื่นนอนแต่เช้าจะมีเวลาทำอะไรตอนเช้าโดยไม่ต้องรีบร้อนนะครับและ ท่านก็ควรจะมีแผนงานในวันหนึ่งๆเพราะปกติเราทำงานกันอย่างเคยเช่นข้าราชการก็ไปทำงานตามหน้าที่เป็นงานประจำวันคนค้าขายก็ทำงานอย่างที่เคยแต่บางครั้งแล้วอาจจะมีงานพิเศษขึ้นมาซึ่งงานพิเศษนี้เราต้องใช้หัวคิด และวางแผนว่าจะทำอย่างไรเราจึงควรกำหนดเสียให้เป็นแนวทางตั้งแต่ตอนเช้าแล้วท่านจะได้ทำอะไรอย่างไม่สับสนนะครับการกำหนดงานประจำวันล่วงหน้าจะช่วยให้กิจการประจำวันของท่านดำเนินไปอย่างราบรื่นครับเมื่อไปถึงที่ทำงานไปพบเพื่อนฝูงหรือผู้ร่วมงาน ก็ควรยิ้มแย้มแจ่มใสให้กัน เรื่องนี้จะทำให้กิจการในสำนักงานมีชีวิตชีวาขึ้น หน้าตาที่เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ เมื่อท่านไปถึงแล้วก็ควรเริ่มงานอย่างกระปี้กระเป๋า อย่าหงอยเหงาเสื่องซึมแต่เช้า เพราะจะทำให้ท่านกิจการงานไม่ก้าวหน้าทั้งวันนะครับ เมื่อท่านมีอารมณ์ดีก็จะช่วยให้งานวันนั้นบรรเทาความเคร่งเครียด กิจการงานก็จะราบรื่น และท่านก็จะทำงานได้สำเร็จในหลาย ๆ อย่าง และก็จะกลับบ้านด้วยความเบิกบานนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ